สวัสดีพี่น้อง FC เพลนขับพี่น้องเนาะจากลาวและไทยพี่น้องวันนี้อยู่บ้านอ่าตามโมเลยเป็นบอสาวตามโมเลยตามโมเลย <laughs> อยู่ที่เมืองสนามไซเป็นบอแขวงอัตเปือเนาะ <Yeah. S 1> อ๋อเจ้าเจ้าจะโดยแล้วจะโดยแล้วบอโอ้หันกระเจ้างามเลยพี่น้องงามสวยดีเนะาะบันตามโมเลย บ้านชนั้นเผาโอ้ยพี่น้องบ้านแบบประเพณีแบบนั่งเดิมเนาะสาวอันสาวมาพี่ด้วยไอ้ทำดูวยกเจ้าออขี้อายนะพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะบ้านก็เจ้าสวยนะพี่น้องนี่มีผู้สาวมาอีกตัวพี่น้องนี่สาวหน่อยเนาะเดี๋ยวเาอาหยัง่งเลาะถ่ายคลิปจะอปกันพี่น้องบ้านชนั้นเผาต่โอ้ย บรรยากาศบ้านนี่วิวสวยดีพี่น้องสาวสาวเราจะไปเวียกบ่าม้เนี่ยรอสมบัตรกันเจ้าก่อนรอสมแล้วจะออกต่อไปที่บ้านทางเมืองสนามไ้รพี่น้องนี่ก็คือบ้านเต่มาม่อเลยอันนี้บ้านเต่มาม่อเลยบ่เมืองสนามไทเนาะอ๋อแข่งอาัตเพื่อนบ่ไโอ บ้านชนเผ่า Owen บ่เดี๋ยวเขาไปล็อกชมบ้านกันเจ้าก่อนพี่น้องบ้านนี้ถือประเพณีผีเนะี่บ้านนี้เนาะบ้านแบบดั้งเดิมสวยพี่น้องงามเนาะย้ายเลยเดี่ยนะเตอนเนี้ยนะ <laughs> มึงคอยอยูนนะ่เนาะบ้านนี้เป็นแบบบ้านแบบดั้งเด ดังเดิมเป็นวิธีชีวิตของชนเผ่าตะโอยบ้านแบบโูราะโอ้เงินแบบโูราณยังหลายตึกพี่น้องโอ,โอ้บ้านสวยตัวบิวสวยนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามิดเงียบดีนะพี่น้องมิดเงียบดีนะบ้านกัะเจาเนี่ย บ้านวิถีีวิตติดแคมทางแดงนะพี่น้องวิถีีวิตแบบบ้านๆเนาะสไตล์แบบบ้านๆโอ้วิวงามตัวเนาะจะด้วยโอ้ขอจาล้มกันอีกแล้วนะขจาล้มกันลินพี่น้อง อยู่แบบเงีย,งยบๆนะวันนี้จะเป็นประเพณี่งเผาโอยนัย่นเองบันยาวไปเลยพี่น้องนะยาวไปเลยอยากจะพาลอดชมอดรอบปฐมพี่น้องเอฟซีเนาะก็กำลังกินข้าวก็มี เขาตะโวยเนาะของพี่น้องเมืองสนามไทรแขวงอาเจาอบ้านแบบสวยนะบ้านกาเจาวิวงามพี่น้องโอ้เหเงินใหม่งามทุกพี่น้ององามงามนี่นะบ้านแบบติดกับธรรมชาติเลยนะพี่น้องบ้านติดกับธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะ สวยงามตัวพี่น้องง่าบิลีตัวบานน้าลเนาะโอ้มีคนอยู่บ่โอ้มีหมูน้อยอีกพี่น้องเห็นบ่นะหมูน้อยก็เจ้าได้หมูน้อยนะพี่น้องโอ้มีไก่ขันอีกพี่น้องเสียงไก่ขันห้องจิบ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 อยู่เนาะเอิกเอิ่นอิก อยากไปเลาะสมต่อกันติดกับสายปูเลยเนาะติดกับ สบายดีเฮ็ดอีหยังกันนะ่สนะสั่นติบเข้าอ๋อพี่สาวนียสบายดีเขาเป็นนิดนิดน่อยกันพี่น้องอากาศดีนะบ้านกันเจ้าเนาะบ้านนี้วิวงามเนาะบ้านนี้ธรรมชาติงามเลยโอ้มีเฮือนแบบบูฮานเนาะพี่น้องเฮือนแบบสไตล์สกัใหม่เนาะ อัน Sen, อ ral, fired, นี้เขาเอิ้นบ้านบ้านอย่างบ้านเต่าหมดเลยขึ้นกับเมืองสนามไสรบ่เอ้ยอ๋ออ๋อวิวงามเนี่บ้านเนาะวิวงามเนาะบ้านชนเผาโอ้ยบ่จะด้วยจะด้วยเฮ้ยยังกินต้มผักต้มผักสารคลิปเข้า ไปสีเลยพอดีค่ายอ๋อผู้สาวก็มีลายบ่าบานนน่จังว่าน,นี่แเ,เลยหลุกลันเออจกักคือกันคุณเนี้ยบริไปหลกไปเที่ยวโอ,โอ้นางเนี่ยนี่อันนั้นนังนะผู้สาวบ่ใช่เ,เออ